ย้อนกลับมาที่ตู้ข่าวค่ะคดีตู้ข่าวก่อนหน้านี้เหมือนจะมีเรื่องของนักการเมืองทั้งฝ่ายของ
ก็บอกแล้วไงว่าสอบแล้วถ้ามันเจอเกี่ยวข้องมีความผิดจริงมีหลักฐานทั้งพยานบุคคลพยานวัตถุพยานหรือหลักฐานทั้งอื่นๆทั้งหมด มันก็ต้องถูกสอบสวนนั่นแหละเข้าใจไหม
มีเบื้องหลังเรื่องการเมืองหรือเปล่าคะเพราะว่าก่อนหน้านี้เหมือนโยงถึงคนชอบนาฬิกาแล้วก็กลับมาที่
คุณไร้สาระคุณถามคำถามไร้สาระแบบนี้ผมก็ธรรมดาแหละผมก็ต้องหงุดหงิดบ้างแหละ ไร้สาระนะ คดีนี้ก็คดีนี้จะไปยึดโยงอะไรกับใครล่ะ
เป็นการดิสเครดิตการเมือง
ก็ดิสเครดิตไงก็คุณก็รู้อยู่มันดิสเครดิตเขาต้องการดิสเครดิตการเมืองแล้วคุณจะพูดทำไม การเมืองก็เรื่องของการเมือง
ท่านนายกคะอย่างเว็บไซต์เขาบอกว่ามีการทำกันมาเป็น10 ปีแล้วแต่ว่าทางปปชเองบอกว่าปฏิเสธว่าไม่มีอันนี้เป็นการที่ปฏิเสธหรือ
อะไรนะ
ย้อนกลับไปเรื่องตำรวจรับจ็อบนำ
ก็พอมันมีปัญหาก็แก้ไขยังไงแล้ว
กำลังตรวจสอบ
ก็ต้องตรวจสอบนะ ถ้าเขาเป็นคดีออกมาไอ้มันเป็นเรื่องมาร้องเรียนอะไรต่างๆเห็นหลักฐานปรากฏก็ลงโทษไง ใช่ไหมเรามันมีอีกหลายอย่างนะ ที่ไม่ช่วยกันดูแลผมบอกว่าไอ้การทุจริตเนี่ยนะมันมีอย่างเดียวก็คือมันต้องมีการร้องทุกข์และกล่าวโทษเข้าใจไหม ก็ใครรู้ว่ามันผิดไม่ถูก ก็เข้าสู่กระบวนการยุติธรรมให้มันถูกต้องช่องทางของเขา นะก็แก้ไขทั้งหมดนะผมยืนยันรัฐบาลนี้ไม่เคยปิดกั้นใครทั้งสิ้นนะ แล้วก็บอกว่าวันนี้ที่คดีมันมากขึ้นเพราะอะไรนะเพราะผมบอกให้มีการติดตามสอบสวนดำเนินคดีไง ไม่ได้ปล่อยปละละเลยแล้วเนี่ยก็กลายเป็นว่าบอกรัฐบาลนี้ มีทุจริตบกพร่องมากมาย ย้อนกลับไปดูก่อนหน้าผมเข้ามาแล้วกันมีคดีพวกนี้หรือเปล่า แล้วมันเพราะว่ามันไม่มีหรือไง มันเป็นคดีหรือเปล่าสมัยก่อนเนี่ย วันนี้เป็นคดีหมดอ่ะ เข้าใจไหมก็ใจเย็นดิ
ท่านนายกคะแต่ว่ากรณีที่เป็นประเด็นแบบนี้เพราะว่า3 ปีเนี่ยมันยังไม่ แค่แต่ว่ามีการทำกันมายาวนานแล้วถ้าไม่มีการตกลงเนี้ยแสดงว่า
เดี๋ยวกำลังตรวจสอบว่ายาวนานจริงหรือไม่นะครับ
ก็ต้องตรวจสอบเดี๋ยวพอตำรวจตอบเอง นะต้องตรวจสอบว่ามันยาวนานมันจริงหรือไม่ใช่หรือไม่ใช่เพราะวันนี้ก็คุยกันเรื่องของหลักการข้อกฎหมายเรื่องกระบวนการยุติธรรมทุกอย่างเนี่ยถ้ามันไม่ผ่านการตรวจสอบตามขั้นตอนกระบวนการยุติธรรมเนี่ย กฎหมายทุกกฎหมายให้ความเป็นธรรมกับคนทุกคนนะ ตราบใดที่ยังไม่ อันนี้คือหลักการของกฎหมายต่างประเทศก็เป็นแบบนี้นะเพราะฉะนั้นการทำกฎหมายของต่างประเทศในประเทศไทยก็หลักการเดียวกัน คือผู้ใดที่ยังไม่ได้รับการตัดสินเนี่ยยังถือผู้บริสุทธิ์อยู่
ท่านนายกคะขออนุญาตถามเรื่องการเมืองนิดนึงค่ะ ท่านนายกยังตั้งใจที่จะอยู่ครบเทอมไหมคะ
เอาคำถามอื่น
ท่านนายกคะในช่วงทัวร์จีนที่ต่อเนื่องไหมคะ
เอาทีละคนทีละคนตอบไม่รู้เรื่อง
ทัวร์จีนค่ะกลัวว่าจะเป็นการซ้ำรอยทัวร์ถือเหรียญจะกลายเป็นธุรกิจจีนมา
ก็นี่ไงก็เขาพยายามทำให้ดีที่สุดไงไม่ให้มันซ้ำรอยซ้ำเลยทั้งสิ้นน่ะ
ท่านนายกขอช่วงการ ตั้งอย่างเงี้ยได้ต้องมีความกังวล
อะไรนะอะไรนะพูดทีละคน
การเลือกตั้งค่ะท่านนายกค่ะมีความกังวลในเรื่องของการทำหน้าที่ของเจ้าหน้าที่ตำรวจบ้างไหมคะ
ไม่เกี่ยวกับการเลือกตั้งหรืออะไรทั้งสิ้นนะผมก็กังวลกับการทำงาน ว่าทุกอย่างต้องโปร่งใสแล้วก็มีประสิทธิภาพเป็นไปตามกฎหมาย
ขออนุญาตย้อนกลับไปเรื่องการเลือกตรงนี้นะท่านนายกคะแบบนี้มันจะกระทบกับการท่องเที่ยวไหมคะเพราะว่าอย่างไกด์เนี่ยเขาก็ออกบอกว่าจริงๆแล้วมันก็เป็นแบบมันเป็น
ก็ไปดูกฎหมายไปดูกฎหมายไปดูว่ามันถูกต้องหรือไม่ นะมันเป็นสาเหตุให้เกิดปัญหาหรือไม่ก็ต้องไปแก้ตรงโน้นกัน รับทุกเรื่องอะทำไว้ทุกเรื่องอยู่ตอนนี้
ท่านนายกยังไงคะตอนนี้เหมือนว่า มีคนมาบอกว่าประเทศไทยแค่มีเงินก็สามารถทำอะไรทุกอย่าง
อะไรนะ
มีเงินก็ทำอะไรได้ก็ทำอะไรทุกอย่างในประเทศไทย
แล้วมันใช่ไหมล่ะใช่ไหมเล่าเธอเป็น ผู้มีส่วนได้ส่วนเสียมันใช่ไหม มันใช่ไหมเขาพูดอย่างนั้นมันใช่ไหม แล้วแต่ที่คุณจะทำเข้าใจเขาคุณก็กลายเป็นว่าไอ้คุณก็เห็นด้วยไปเขาไปด้วย มันก็มีทุกประเทศนั่นแหละ ใครถามอีกอะ
มีการหาครมงบต่างๆอย่างนี้
อะไรนะ
เมื่อวานนี้ครมมีการผ่านงบใน
เขางบอะไรงบอะไร ก็คุณก็รู้มันจะต้องเลือกตั้งเมื่อไหร่กติกามันมียังไงมันจะหมดอายุรัฐบาลเมื่อไหร่มันก็ต้องเตรียมความพร้อมในการเลือกตั้งละมั้ง การอนุมัติงบประมาณต่างๆไปการอนุมัติงบประมาณอะไรฟังซะบ้างนะเวลาเขาชี้แจงกันนะอ่านซะบ้างนะ ไปการอนุมัติงบประมาณที่จะนำเข้าพิจารณาใน ระบบงบประมาณปี2567โน่น มันต้องทำไว้ล่วงหน้านะทำไว้ล่วงหน้าแล้วสุดแล้วแต่ว่าเมื่อเข้าไปในสภาแล้วสภา ใครจะอยู่ตอนนั้นก็ยังไม่ทราบเหมือนกัน แล้วก็ต้องเป็นพิจารณาตรงนั้นมีตั้ง กรรมาธิการ นะซึ่งจะไปยติอีกมันจะถูกตัดไม่ตัดก็ไม่ว่ากันตรงโน้นแต่วันนี้เป็นเหตุผลและความจำเป็นที่เราต้องทำตามกฎหมายนะเพื่อให้เป็นไปตามปฏิทินงบประมาณปี67นะครับ มาทิ้งอะไรเราทวนอะไรทิ้งทวนอะไรคุณเคยทำหน้าที่ตรงนี้มั้งไหมคุณรู้เรื่องระบบงบประมาณของเขาบ้างไหม รู้ไหมว่าเขาทำกันยังไงระบบงบประมาณไปศึกษามาซะก่อนก่อนจะถามผมนะ ท่านอื่น ผมอย่าไปพูดถึงคนทางนั้นผมไม่ชอบ